สวัสดีคนมาหนเราในนะครับวันนี้อยู่กับTown
ไอเดี๋ยว
of Salem ใน part ที่4นะครับโอเคมาเล่นกันต่อเลย
อยู่กับเซลฟี่อยู่กับเซลฟี่
อย่างไวพี่
เย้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 โหโหตึ๊ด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 
มาแล้ว
เย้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 โหโหโห
13 คนเลยอ่ะ
โอ้โอ้
โหโหโห
โอ้
ลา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 
เออ
ตื้อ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 
พี่เนตปัดนะ
โอ้โห
ผมจะใช้ชื่อที่ไม่เหมือนใครฮะ
ไม่มีใครรู้แน่ว่าเป็นผมครับไม่มีใครรู้อ่ะไม่มีใครรู้ 100% ครับ
เฮ้ยใครใช้ดามารีแฮทมา
โคนัน
ใครชื่อโคนัน ผมรู้ว่าใครชื่อโคนันอะ
เฮ้ยโมลี่โคโกโร่เฮ้ยจะตั้งชื่อโมลี่โค
ใครครับ
อัจฉริยะไม่ก็เป็นกับพี่เนตอะ
โกโร่ แม่งไม่ทันเลยจะตั้งโมลี่โคโกโร่ก็ไม่ทันว่ะโอ้
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม <laughs>
โห
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
โอ้โห
เยี่ยมยอดคนเยี่ยม
เย็ดเค
ผมได้ตัวดี
อย่างเยี่ยมครับ
โอ้
เว้ยรอบนี้
อย่างเยี่ยมโอ้โห
ได้ตัวดีเว้ย
เยี่ยม
อย่างเงี้ยอย่างเยี่ยมครับ
โย เอาตึ๊ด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 
โอ้โหพี่โคตรเยี่ยมอ่ะเนี่ย
อิดมีจอห์นซีน่าตื้อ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 
มาเฟีย มาเฟีย
นาน
ไม่มีใครรู้ว่าผมชื่ออะไร
นี่ผมได้ตัวดีเว้ยรอบนี้เอาเรื่องว่ะ
ผมมาเฟียผมมาเฟีย ยังโหดอ่ะ
ผมรู้แล้วใครชื่อโคนันเนี่ย
ใช่ครับ
คุณเองใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่
คุณอย่าคุณอย่าคุณอย่า
ไม่รู้อ่ะไม่มีใครชื่อไม่มีใคร
จะฆ่าผมเหรอ
เฮ้ยผมก็สั่งให้
รู้ชื่อผมอ่ะ
ผมก็สั่งให้คุณไปยิงคนอื่นไงผมเป็น
อะไร
Godfather
อ้าวไอ้ ชิบกายแล้ว นี่ผมเป็นชาวเมืองคนเดียวเลย
อะไรครับ
ใครร้องเพลง
เดี๋ยวลืม พี่ครับแล้วมันเปลี่ยนยังไงครับเนี่ยพวก farmer อะไรเนี่ย hunter มาเตอร์อะไรเนี่ยผมงงละ
ที่มันอยู่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งขวาจอป่ะ
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมันแสดงรายชื่อคนที่เป็นเหมือนเราครับ
อ๋อครับผม เฮ้ยอย่าหอนดิเดี๋ยว
คุณเห็น
เลย
คุณเห็นตุ๊ดคุณเห็นตุ๊ดไอ้นี่แบบ Godfather ป่ะอ่านนะชื่ออะ
เห็นครับเห็นครับ
คุณเห็นไหมผมเอง
เฮ้ย
เห็นครับ
ตายสองเว้ย
อ้าวใครตายอ่ะ
อ่า
ตายสอง โอยูโอ
ผมไม่ได้ฆ่านะฮะ
คอตตอนแมต
เอ้า
อ้าว
เตอร์
พวกเราตาย
มาเฟียตายอ่ะ
เป็น
คนหนึ่ง
ตายด้วยเวเทเรียน
ตายคนหนึ่งกับคิวแล้วอ่ะ
นั่นไง
มาเฟียตายคนหนึ่ง
มาเฟียตายครับมาเฟียโซ่ตายมาเฟียโซ่
โอ้โห สวยเลยคราวนี้ อะไรอ่ะ
ใบเจ็ด
ใบเจ็ด
เหยื่อเหยื่อ เหยื่อ เหยื่อแล้วทำไมวะเออ
นะครับขอคิวได้ไหมคนนึงอ่ะ
โอยู
ไหน
โดนฆ่า
นี่ไงคอตตอน
โดนฆาตกร
มาเธอร์คัตตอนมาเธอร์ตายใครเป็นคนฆ่าโรคจิตฆาตกรโรคจิต
ฆาตกร ฆาตกรมีสองคนเลยนะ
ไหน
ฆ่า
มีสองคนเลยนะฆาตกรโรคจิตอ่ะในเกมเนี้ย
ผมไม่ได้ฆ่านะ
ลี is dead
เออผมไม่ได้ฆ่านะ
ผม
<laughs> ลี ลี is dead
เนี่ยของผมมันให้เลือกอะไรเนี่ยรถเนมมาแล้วเนี่ย
อย่าเลือกอย่าเลือก
เลือกฆ่าไงครับ เลยอย่าผมล่ะผมคนดี
เออ
สังคม
ผมไม่มีใครรู้ชื่อผมแต่เขารู้ชื่อคุณแล้วฮะ
ผมคนดีครับ
พี่เนทรู้ พี่เนทรู้ชื่อคุณแล้วแต่ไม่มีใครรู้ชื่อผมเลย
เอารู้ชื่อผมได้ไงเนี่ย โอ้โห จะเขียนโมลี่โคโกโร่ก็ไม่ทันแย่มาก
ไม่เจอวิลเลียมฮอปคนเดิมมาวิลเลียมฮอปคนเดิม
วิลเลนฮอปมันเป็นชื่อสุ่มครับถ้าเกิดตั้งไม่ทันจะสุ่มเป็นวิลเลนฮอป
อ๋อ โอ้จะบอกว่า
ไม่รู้ว่าใคร
คุณก็รู้นะคนไทยเวลาตั้งชื่อเกมมันจะตั้งชื่อกินเกียนหน่อยฮะคุณก็รู้ครับ
เออเนี่ย OUO เนี่ยอาจจะเป็นคนไทยก็ได้
พี่ถามอย่าบอกผมล่ะผมคนดี
ดาโก้ ดาโก้เนี่ยเนทล็อกเนี่ยก็คนไทย
โห โหได้ใครดีวะอ้าวเน็ตล็อกพี่เนตนี่เอง
เดี๋ยว อ้าวโหวตแล้วกัน
<laughs> โดนแน่โดนแน่
โหวตตามครับโหวตตาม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 
อย่าวัวตู้ วัวตามหมดตาม
ไอ้
เอาครับผมเอาไว้เลยครับ
เอาแม่งเลยตามแช่งกันโคตร
XD
7โหวตครับผม
มันไม่ได้อ่าน XD ไม่ใช่เหรอมันเป็นสัญลักษณ์อิโมจิไม่ใช่เหรอ
เออ
คำโทษดีไอโนฉันเข้าใจ
อ้าว
เอา
ไม่ฆ่า
ไม่ฆ่าครับ
อ่า
ผมจะฆ่าใครดีคนเนี้ย
โดนแน่มึง
ฆ่าแม่ง ฆ่าเลยแล้วกันฆ่าเลย
พี่เนทไอเดี๋ยวผมจะสั่งคุณเนี่ยคุณ ผมจะสั่งคุณ
อีตุ๊ดนี่ใครวะ ใครคืออีตุ๊ดวะ
โอ้แล้วผมจะฆ่าไงครับเนี่ยฆ่าไงครับ
ผมจะสั่งคุณไงผมต้องรอคุณคุณต้องรอผมสั่งคุณ
ไป ฆ่าคนที่สามครับคนที่สามคนที่สาม
อย่าเพิ่งฆ่าดิใจเย็นดิ
จนตายก่อนดิ
เออ
โคนันเจ้าหนูยอดนักสืบ
เดี๋ยวจะถีบโคนัน
<laughs> ชิบหายแล้วผมจะตายไหมเนี่ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายขอร้องอย่าตาย
เอโดเอ เอเอโดจัดเงา
ไม่ตายครับผม อ้าวก็พัสเตอร์ใครตายอ่ะ
อ้าวใครตีผม โชคดีสงสัยมีหมอมาฮิวผมเฮ้ยมีหมอแล้วใครฮิวผมวะอ้าวเมื่อคืนใครฮิวผมทำไมผมไม่ตาย
ตายเต็มเลย
งงเลยครับ ไอ้นี่นักเผาตาย
<laughs> นักเผาคืออะไรวะ
เมื่อกี้ได้ตามผมไหมครับใช่ไหมครับ พี่พี่คุณ
ไหนคุณโคนันคุณตายป่ะครับ
ไม่ตายครับผมรอดครับผมรอด
หน้ายิ้ม หน้ายิ้ม
ผมฝั่งซ้ายมือครับ CONN
ทำไมผมมีเดธโน้ตเนี่ยคืออะไรวะสมุดสังหาร
ตายเต็มเลยเนี่ยตอนนี้
ข้าคือคิระ คิระ
ได้ตังค์เยอะแน่เลยตอนนี้ครับ อยู่ที่ไกล
เจตุดเจลเป็นอีตุดเกมที่ไข่วะ
<laughs>
ให้ใครดาโก้โลวอสเจเลอร์
นักขัง ผมชอบเล่นนักขังมากเลยมันขังเลยทุกคนแล้วฆ่าทุกคนเนี่ย
เขาเป็นนักข่าว เกรียนเกรียน
แต่เสียดายไม่ถ่ายอ่ะดันมัน MP มาก โอเคเป็น Survival Music Butterfly Just asking Low is one tail just asking
ผีเสื้อดนตรี ผีเสื้อดนตรี
ผีเสื้อ
ตรวจสอบรถยังไงครับเนี่ยกดยังไงครับ ต้องพิมพ์เลยครับ
เบิร์ด ใช่ครับพิมพ์เวลาเราตายมันจะขึ้นเนี่ย
อ๋อครับผม
โน้ตเลือดนี่จะเป็นของฆาตกรเนี่ย
ผมก็มีครับเนี่ย ผม I just acting and follow นี่เนี่ยอย่าปวดผมล่ะผมอยู่เงียบๆไว้นะเนี่ย อะไรนะ With
ไหนโหวตใครบ้างเนี่ย
ปวดใครครับ
ผมว่าไอเนี่ยผมว่าดามาเรียว่ะ
ผมว่าเนี่ยไอโคนันชัวร์เลย
อย่า
<laughs>
<laughs>
ผมไม่ได้ฆ่า
เฮ้ยเราแก๊งกันอย่าฆ่ากันเองดิ
วิลเลียนฮอปนี่มันอะไรอ่ะมันฝัดอะไรอ่ะ บวกมาเลยแล้วกันฝัดอะไร ปล่อยครับบวชครับ
อ้าวหัวเต็มเลยคราวนี้
ฆาตกรต่อเนื่องชัวร์ครับวิลเลียนฮอปเนี่ย ชัวร์ฆาตกรต่อเนื่อง
มันบอกว่ารู้ติกบอก ignore
อ้าวไม่ฆ่า
ทุย ไม่ฆ่าด้วยนะเกลียนด้วยนะ
โอ้ย
ลูนาติกบอกไม่สนใจ
อ่า
มาฆ่าใครดีครับ
อาจารย์โคนันนะคุณต้องโดนนะ
อ้าวยา
<laughs> ฆ่ากันเองไม่ได้นะเว้ย
ชิบหายละ อืม อืมอืม อืม ผมต้องไม่ตายครับผมต้องไม่ตาย เอาเลย
ที่อัดอยู่ เมื่อกี้แม่งไม่ดับไปกลางทางแย่มาก
ใคร ใครคือมากกี้วะ
ตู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  มากกี้แม็กกี้ก็
เสียใครอะเมื่อกี้
ไอโคนันเงียบๆก่อนโคนันเอ๋ย
ได้ครับได้ครับ
อีอี อีอี
เฮ้ย
แกนฟาเธอร์อะไรนะ
แกนฟาเธอร์เฮ้ยไม่มีใครตายเว้ย
นาน ไม่มีใครตายเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหยกอย่างเยี่ยมอ่ะ
ทำไมคุณไม่ฆ่าคนนะ
ไอโคนัน
คุณไม่รีบฆ่าคนกันสักทีเนี่ย ผมรอนานแล้วเนี่ย
ไอโคนันไอโคนันฝัดครับทำให้ฆ่าคนไม่ได้ครับไอโคนันฝัด
ก็ผมข้างหน่อยครับผมกดไปแล้วก็มัน
คุณกดครั้งเดียวสิครับคุณอย่ากดย้ำดิมันจะยกเลิก
อ๋อโอเคครับจัดให้
เมื่อกี้เนี่ยมันกดตั้ง4-5 ตัวพี่เนทเมื่อกี้เนี่ยมันกดเนี่ยครับ
จะปัดอะไรกันด้วย
<laughs> เห็นด้วยแล้ว เห็นด้วยแล้ว
เอเชียบิลัตเอเชีย
เห็นครับเห็น
อ๋อ
วิลเลียนฮอปวิลเลียนฮอปน่าสงสัยอะ
อ่ะ เราเป็นแก๊ง เราเป็นแก๊งมาเฟียเหมือนกันไงเราเห็นไง
วิลเลียนฮอป
ครับผม
วิลเลียนฮอปเป็นใครวะ
ตามจริงผมกดฆ่าคนนี้ไปแล้วเว้ยวิลเลียมเนี่ยแล้วคุณก็ไปกดคลิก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 หายไปเลย
<laughs>
ที่เรามานัดกันก่อนดีกว่าเออได้ได้ได้
เดี๋ยวว่าใครดีวะ
วิลเลียนฮอป
ทีนี้
วิลเลียนฮอปปะเนี่ยโหวตมาแล้วกันเอ้ยไม่เอาไม่โหวต เอาใครดี
เอาใครดี
โหวตใครดี ตานี้แม่งแบบ
เนี่ยคนเนี่ย
ไอ้นี่มากอะ
คนที่สามเลยครับ
วิลเลียนนะ โอเคตานี้ดูเชื่อใจจังวะ เย้ เด็กจะเป็นคนค่ะ
มา คืนเนี้ยแหละตาย
เอ้ยคุณตอบแชทผมก่อนนี่คุณตอบแชทผมก่อน
วิลเลียน
ครับผม
คือพิมพ์มาเอาใครปรึกษาก่อน จัดให้
<laughs>
ใครวะ
คุณต้องกดเหมือนผมเลยนะคุณต้องกดเหมือนผมเลยนะ
ครับผม ครับผมนะครับผมแล้ว
ตายแน่ตายแน่มึง
จะฆ่าใครวะ
ตาย นี่ไงเป็นแก๊งเดียวกันไม่อย่างงี้
จะฆ่าใคร
มาครับตายตาย
ตายแน่มึง
ใครอะ
มาแล้วสาม
เอ้ยที่จริงเราสองคนจะฆ่า
สอง หนึ่ง
ใครก็ได้นะ
นั่น
ไม่จำเป็นต้องกดคนเดียวกันนะ
ครับผม
ไม่มีคนมาซื้อของกัน
มาร์กี้ตายครับมิวสิกบัตเตอร์ไฟตาย
ไม่ตายครับ ไม่ตายครับ
มัน immune ชัวร์เลยมันต้องเป็น
เฮ้ยผมไม่ได้ฆ่านะ
คนร้ายอ่ะ
ผมไม่ได้ฆ่ามากกี้นะ
ใครอ่ะมาร์กี้คุณฆ่ามาร์กี้อ่ะ
ผมไม่ได้ฆ่านะผมไม่ได้ฆ่าครับ
มา
โดนฆาตกรฆ่า
เฮ้ยพี่เนท
โดนฆาตกร
ผมเฉลยให้กันแหละ
อ่ะ
ผมไม่ได้ฆ่ามากกี้บัตเตอร์ไฟนะผมจะฆ่าวิลเลียม
ครับใช่ครับนั่น
เหรอ โคนันอิทมาเฟียอ้าว
โคนันอิสมาเฟีย ด่านไงมึงโดนแล้วเพื่อน
อ้าว
ชิบหายแล้ว
อ้าว
มึงโดนแล้ว
no
อ้าว
เพื่อน
no
มาร์กี้เป็นอะไรเนี่ยแม่มด
อ๋อมากกี้ไม่มด
no
เฮ้ยฆาตกรต่อเนื่องฆ่าคนสองคนเลยเหรอเฮ้ยฆาตกรมีสอง
no
เออ
คน นะครับ
ผมเฉลยให้เลยผมจะฆ่าไอ้วิลเลียมเว้ย ทำไมวิลเลียมไม่ตายวะ
ชิบหายแล้วไม่ตายอ่ะ
ผมสองคนเนี่ยกดวิลเลียมสองคนเลยนะแต่วิลเลียมไม่ตายเว้ยอ๋อผมรู้แล้ววิลเลียมเป็นตัวอะไรถ้ามันไม่ตายในกรณีเนี้ย
เป็นเซอร์โวว่ะ
ไม่ใช่ครับวิลเลียมเป็น survivor ครับมีเกาะอาสุดเนี่ย ใช่
งั้นบิลเลียน
วิลเลียมเป็น survivor
มันก็โดน
พี่เข้าข้างหน่อยดิเข้าข้างผมหน่อย เข้าข้างหน่อยดิไม่อยากได้ ผมไม่อยากได้
เฮ้ยเราต้องระดมโหวตคนอื่นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งโหวตโคนัน
no
โคเลย
no พี่
ดู
โอ้ย ผมไม่โดนหรอก
โคนัน
หายแล้วเนี่ย
โคนัน
โคนันอีท
no no
มึงยอมไหมอะไรปะเนี่ยใช่ปะ
no no
no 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 คุณโดนโหวตแน่โคนันนะครับโดนแน่
นี่ครับโคนันอีทเฟน locknas เนตล็อกเนตเรา ต้องโหวตคนอื่นก่อนอย่าเพิ่งโหวตโคนันดิต้องโหวตคนอื่นก่อนโอ้โคนันโดนเว้ย เนี่ยระดมวิลเลียมเลยอะระดมวิลเลียมเลยเนี่ย
วิลเลียนฮอปอะ ผมว่ามันเป็นเซอร์เวอร์วิลเลียมอะมาร์กี้ออกเกมไปแล้วนะครับ โคนันโหวตวิลเลียมอะ
ช่วยกันโหวตช่วยกันโหวตวิลเลียมกัน
โดนวิลเลียมโดนเลยครับผมโหวตด้วยแล้วกัน
มาผมบริสุทธิ์ต้องเชื่อผมดิ
บริสุทธิ์ใจเนี่ยชื่อแดงเต็มจอผมเลยเนี่ยบริสุทธิ์ใจ
<laughs>
มาแล้ววิล
อ่
ไป
เลียมไปแล้ว
ามาแล้วมาแล้ว
แล้วไปแล้ว ลงแล้วครับขึ้นแท่นครับขึ้นแท่นเลย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ประหารสักทีประหาร
มา
ขอเชิญประธานขึ้นสู่ยอดเสา
สักที
ขอเชิญประธานขึ้นสู่ยอดเสา
ไอ้วิลเลียมไอ้ฆาตกร
<laughs> ตายแน่
วิลเลียมครับ I can win now มันบอกว่าถ้าฆ่ามันมันจะชนะเว้ย Only is survival มันบอกเป็น survival
ผมเชื่อว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ นะครับผมจะ
ผมก็เชื่อ
ผมจะฆ่ามันอ่ะ
innocent แลน
ผม innocent แล้วกัน ผม innocent แล้วกัน
ไปโหวตมาคนแรกแล้วโหวต innocent นี่เนาะ วิลเลียนเซเวลนะครับเพราะว่ามันกันนะครับ
มันกันได้
ซึ่ง
เพราะว่าผมกับไอตี๋เนี่ยระดมฆ่ามันสองคนมันกันได้อะคิดดูเถอะ GG กาย
จีกาย
อ่านไหมไม่ตายว่ะ โอ้นั้นก็บท innocent น่ะมาเฮ้ย
GG
พี่ตาย
GG
ไอมิก
อ่าสิบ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 
มาแชทต่อแชทต่อ บอกเบอร์มาบอกเบอร์มา บอกเบอร์มา
เบอร์ไหนครับ
ไอพิมพ์ภาษาดีๆมาดิ
<laughs> อยากรู้ว่าฝั่งนั้นว่ายังไงวะ
จัดไป
มากดเลยกดเลย
โอเคเอาละครับพี่โอนครับ100
มึงตายแน่มึงตายแน่
100ผมรอดเฉยเลยอ่ะ
มึงตายแน่
ผมตกตายตอนนั้นอ่ะ
ที่จริงเราสองคนสามารถฆ่าได้สองคนนะ
ไอ้คนนี้พี่ นี่
ไอคนนึงดีกว่าวะ
มาครับนี่นี่กว่านี่สี่เลย
คุณไปกดคนอื่น
เลยนี่เลย
คุณไปกดคนอื่นผมกดทายกันคนนั้นอ่ะผมกดละคุณไปกดไอคนเดิมดิ
นี่ไง โอเคครับ กดแล้วครับกดแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
ตายเรียบร้อย
อ้ายโอ
ตาย
เรียบร้อย
้
เรียบร้อย
เออ
บักเนตตาย
ผมไม่ฆ่าพี่เนทนะครับ
แล้วในคำที่ผมเขียนก่อนตายผมดัน
ใคร ใครใครโดนมาเฟียฆ่า ผมรู้ไอ้ใครโดนมาเฟียฆ่าปะที่มันขึ้นเมื่อกี้เนี่ยอ๋อเดมาเรีย โดนมาเฟียฆ่า
ดามาเรียเป็นแม่มด
เราฆ่าเนี่ยครับเราฆ่าเนี่ย
ผมฆ่ามาผมฆ่าเดมาเรียนะผมฆ่า
ใช่
อ่ะไอ
ใช่
โดน
ก็คนนี้ครับก็ตายครับคน
นักเผาฆ่า
แต่ผมไม่ได้ฆ่าคุณ not guilty ผมไม่ได้ฆ่าเขานะคนอื่นฆ่านะ
เขาบอก
not guilty
เอ็ดเวิร์ด immune นี่ not guilty เป็น serial killer
เป็น serial killer
ผมโหวตเอ็ดเวิร์ดนี่ครับมันไม่ตาย
ฆาตกรตายคนหนึ่งแล้วนะครับวิลเลนฮอปเป็นไรเอ่ย
เอ็ดเวิร์ดไม่ตายครับ
ไม่ตายมันรอดได้ไง
วิลเลนฮอปโดนฆาตกรต่อเนื่องฆ่า
เออ เอ็ดเวิร์ดไม่ตายได้ไงวะ
ซึ่ง วิลเลียนฮอปก็ตายเพราะใครก็คนดูคลิปนี้ก็รู้ครับว่าใครเป็นคนฆ่าวิลเลียนฮอปนะครับ
ผมก็โหวตแต่ว่า
เฮ้ยใครบอกผมเป็นมาเฟียวะอีตุ๊ดเกม <laughs> มีมาเฟีย
<laughs> no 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 เดี๋ยวช่วยผมช่วย no no
อ๋อ ไออ๋อไอวิลเลียมบอกผมเป็นมาเฟียไอวิลเลียม อีตุ๊ดเกย์
ผมเป็นอะไรผมเป็นอะไรวะไม่มีใครรู้อ่ะผมเป็นอะไรโอ้โห
กูคนไทย
กูคนไทย
คนไหน
ใครวะ
ในล็อกเนี่ย เป็นฆาตกรต่อเนื่องนั่นเอง
นี่ไงในเราฆาตกรอ๋องั้นแสดงว่าคนอื่นที่ฆ่านี่คือพี่เนทใช่ไหมที่ฆ่าคนอื่นเนี่ย
เออใช่
ขำเอ้ยเอ็งนี่เอง
ฆาตกรต่อเนื่อง
ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
ที่ฆ่าก็คือผมเองครับ
แต่ผมว่าพี่เนทเล่นละครดีมากนะแบบเนียนแบบนักตอนเรื่องมีสองคนแบบเฮ้ยเออตอนเรื่องมีสองคนนี่ดูทำดิ
ตอนแรกเกม
ดูคนเรา อย่างเมา
ครับคืนนี้พี่เฮ้ยคุณคืนนี้ฆ่าสองคนเลย
เฮ้ยคืนนี้ฆ่าสองคนเลยเอาเรื่องระดมทุน
เออมีเอ็ดเวิร์ดเอ็กช็อปกับเนี่ย
เดี๋ยว ผมเก็บเดี๋ยวผมฆ่าดูนติกเอง
โอเคโอเคครับ
คุณฆ่าเอ็ดเวิร์ดไปนะ
เฮ้ยเอ็ดเวิร์ดมัน immune พี่เคยฆ่าแล้วมัน
ต้องรอดไปก่อน
immune เอ็ดเวิร์ดมัน immune พี่อ่ะ
ผมก็ฆ่ามันเมื่อวานเนี่ยผมก็ฆ่าไม่ได้เมื่อคืนเนี่ย บวกใครดีวะเดี๋ยวบวกผมนะ
โอเคครับได้ได้ได้
เฮ้ยบวกคนอื่นเอาไอ้นี่ลูนาติกบวกลูนาติกกัน
โอเค
ติกอะ
เอาเลยเอาเลย
บวกลูนาติก
มา
นาน
เรียบร้อ
โดนละ
นาน
ย
ขึ้นแท่นครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นแท่นครับโอ้โห
มาเรื่องว่ะมาเรื่องว่ะ
เออ
แหมตานี้นี่ดีอะ
ไอเอ็ดเวิร์ด
ตานี้แสดงถึงความตอแหลในแก๊งดีจริง
ไอ้นี่ เอ็ดเวิร์ดมันฟังเสียงต่อหน้าไอ้มันฟังเสียงส่วนมากคิวโคนันออยูได
คิว ฆ่าโคนันไม่ก็ตายซะ
หรือฆ่าคนนั้นหรือจะตายหรือจะรอ
หรือรอ
ผมฆ่าแม่งเลยจะได้ลดจำนวนฆ่ามาจบตอนนี้อีกตาหนึ่งอีกสักตาหนึ่ง
ฉันเป็น อยากเล่นเนี่ยติดแล้วอะติดแล้วครับติด
ผมอยาก ได้อาชีพไอเนี่ยบอดี้การ์ด หรือไม่ก็ไอเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยไอแก๊งมาเฟียผมโคตรชอบเลยเนี่ย
ตาเนี้ยพี่ได้ของชอบปะเนี่ย ได้เป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ไอ สายเถื่อนเกมมิ่ง
ใจเทือนเนี่ย
นี่ ไปคุณ13ไหม13ไหมบวชไหม
เอา
เอาเลยเอาเลย
เอ็ดเวิร์ดบิชอป
จัดเลยครับจัดเลยจัดเลย
เฮ้ย lunatic
นาน
เรียบร้อย
ไปแล้วขึ้นแท่นครับ ขึ้นแท่นครับ มีสี่คนนะตาเนี้ยใครมีมาเฟียสองคนน่ะรู้กันอยู่ครับ ที่เหลือเป็น
รู้กันอยู่ว่าใคร
vegetarian
อะ
เป็น vegetarian กับอะไรวะ กับนักเผา vegetarian กับนักเผาอ่ะอีกสองคน
ใครคืออิตาเลียน นักเผาคืออะไรวะ
ไหน ผมพิมพ์
อาโซ
นักเผา
ไม่ได้อะ
นิกกันนะ
คือ นักเผาคือเผาบ้านปุ๊บใช่ไหม แล้วคืนต่อมาเผาบ้านทิ้งได้เลยเนี่ยฆ่าได้ทุกคนด้วยนะ
ใครคือนักเผาบ้านชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่รู้ใครเป็นนักเผาบ้าน arsonist เนี่ยนักเผาบ้านอ่ะสีส้มอ่ะ
อ๋องั้นเอามีสองคนกูจะได้ผมอยากได้นะฮะโซนิกนักเผาบ้าน
อยากเป็นเหมือนกันมันเผาแบบเผาได้ทุกคนอ่ะเผาได้หมดเลยคล้ายๆ jailer อาชีพโกง เอ็ดเวิร์ด
เอ็มเปิดรอดอีกอะ
เอาทำไมไม่โหวตฆ่ามันกันอ่ะเอา
เฮ้ยเอาใครดีเอาใครดี
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอก่อนมาครับ
นอนนอนนอน
ฆ่าเลยฆ่าเลยคืนนี้ฆ่าเลย
รู้ป่ะไอ้จดหมายเลือดอะที่เขียนว่าโคนันเป็นมาเฟียกับอีตูดเป็นมาเฟียใครเขียน
เออ
ผมนี่นะครับ13นะครับผม13
พี่เขียนเองหมดแหละ
อ่ะผม 14เนี่ย
โอเคครับจัดไปครับ
พี่เขียนเองหมดแหละ
มา
ไอ้จดหมายที่เขียนว่า
ต้องตายตายมันต้องตาย
โคนัน
จดหมายพี่นี้เป็นคนเขียนนะ
ตอนแหลเก่ง ใช่
ตัวจริงๆมันตายหมดแล้วครับมันมีแต่บิ๊ก
เออ ไอฮาไอฮาฮา
ตอนแหลเก่ง
นะครับ ต้องตายมันต้องตาย
ถ้าสมมติว่ามันมีให้เลือกสมมติมีให้เลือกโหวตนะคุณโหวตไอตัวที่รอดนะ
จะได้ตังค์ ครับผมได้ครับ
แล้วก็เลือกให้มันตายแล้วก็เลือกให้มันตาย
ได้ครับได้
นี่มาเป็นแก๊งเว้ยมาเป็นแก๊งอย่างนี้แหละ
<laughs> มา เอ้าผมตายเฉย
ใช่เหรอ
อ้าว
มันมีกันหรือเปล่าครับ
เวตาเลียนไง
อ้าว
เวตาเลียนน่ะไปฆ่าเวตาเลียน
เออ
ใครเมื่อคืนไปฆ่าใคร
ว่าตาเลียนคุณฆ่าใคร ไอ้คุณนี่เนี่ย
ผมฆ่าไอ้เนี่ยสิบ เนี่ยคนเนี่ยครับเอ็ดเวิร์ดนี่แหละ
เอ็ดเวิร์ดเป็นเวตาเลียนครับ
ไอ้วูซัม
เวตาเลียนมันสามารถฆ่าคนที่ฆ่าเราได้ฆ่าคนที่จะมาฆ่าเราได้เวตาเลียน
ผมบริสุทธิ์
มันน่ายิ้ม
นั่นไงกูเจอลุมแล้วเหลือสองคนเนี่ย
<laughs> ชิบหายแล้ว
ที่
แน่นอน 100%
โอ้อดเลย
อย่าทำผมเลย
ได้โปเตโต้
โจโจ
เซ็ง
แล้วเอะโจโจ
สิง
พิมพ์นี่ก่อน
โจโจ ตายแล้วอีตูดจบ
<laughs> โอ้เกือบชนะนะครับ
ที่เหลือเป็นนักเผา
เดี๋ยวผม
กับเวตาเลียน
เปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนแปลงไอ้เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมหาเรื่องเปลี่ยน
โคนัน แม่งหักหลัก
OBV
ตอนนี้มันตายการตอแหล
เฮ้ย ผมจะ เออผมจะเปลี่ยนเพลงชีวิต ผมจะเปลี่ยนเพลงไง แอด ว่า
ตายการตอแหล
บิชอป แฮด อะไรวะ เป็นว่าเธอ ลานนี่
เนี่ย
เอ็ดวาร์ดโบดอ้าวกูโบดด้วยเอา เอาสิเอาสิ
โหวตเลยพี่โหวตเลยโหวตเลยครับโหวตเลยครับนี่
ไป
ลู
ฆ่า
นี่
นาติก
เลยฆ่าฆ่าฆ่าเลยฆ่าเลย
เลย
ต้องฆ่าเลยครับอย่างนี้
ฆ่าแน่นอนคนที่ฆ่าแน่นอนสีขาวบนที่นอนสว่างสวย
แล้วไอ้ วิจเรนเนี่ยมัน สามารถบังกี่ครั้งครับ
บังสี่ครั้งวะ
เว
หรือทุกครั้งวะ
เวเตอร์เลียนเป็นใคร เวเตอร์เลียนมันเป็นใครนะนักเผาบ้านเนี่ย
ไม่เวตาเลียนคืออะไรอะนักกันไง ไม่คือกันได้อะ
อ้าวแล้วเมื่อวานเมื่อคืนนี้คุณไปฆ่าใครครับ
ผมเนี่ยคนเดิมเนี่ยนะครับมันกันครับมันกัน
เอ็ดเวิร์ด
อ๋อคุณฆ่าเวตาเลียนใช่ไหม
ครับผมมันกันเอ็ดเวิร์ด
ไม่ อ๋องั้น คุณเมื่อคืนคุณไปฆ่าใคร
มันกัน คนเนี่ยนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยแหละ
อ้าวงั้นไอ้เวตาเลียนนี่ก็ไม่ใช่ไอ้นี่ดิ
ลูนาติกมันก็คือนักเผาบ้าน
งั้นคุณเวตาเลียน
ลูนาติกเนี่ยเผาบ้านผม
อ๋อ
ตาย
นั่นครับ
ตายซะ มา
GG Girlfriend GG มั่วครับมั่วมั่วมั่ว จบแล้วจบแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ใครอะเวตาเลียน แล้วก็ก็อดฟาเธอร์ นะ
เฮ้เป็นไงผมหัวหน้ามาเฟียเว้ย
เวตาเลียน
เอ้าไอ้นี่เป็นเวตาเลียน
ลูนาติกเป็นเวตาเลียน
นี่ไง
Arsonist win ครับเพราะว่า คุณไม่มีทางฆ่านักเผาบ้านได้ มันก็เลย win โดยอัตโนมัติก็อดฟาเธอร์ไม่มีทางฆ่านักเผาบ้านได้
โอ้โหแม่แต่ก็ตานี้ก็หล่อเว้ยตาเนี้ยไอ้มิกเราเป็นพันธมิตรกันเหมือนเดิม
เคมาตายตายตายเฮ้ยเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน บาย